แมลงโทรสารสิ่งมหัศจรรย์ของโลกวันพีซ ในคลิปนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเจ้าตัวหอยทากสื่อสารหรือแมลงโทรสารอุปกรณ์สื่อสารที่ถูกใช้กันอย่างแพร่หลายในโลกวันพีซซึ่งก่อนที่จะไปรับชมผมก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปหากพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ1ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกวันพีซที่อยู่ในการครอบครองของทหารเรือเป็นสัดส่วนใหญ่นั่นก็คือแมลงโทรสารเป็นหอยทากที่ใช้เป็นโทรศัพท์ติดต่อระยะไกลในโลกวันพีซโดยปากของแมลงโทรสารจะขยับตามผู้พูดและจะแสดงอารมณ์ของผู้พูดออกมาทั้งโมโหหรือเศร้าหรือแม้แต่ตะโกนออกมาได้เลยจัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้ในตัวและส่งออกไปได้ไกลมากแต่ต้องให้อาหารโดยการรดน้ำมีมากมายหลายประเภทหลายสีสันตามผู้ที่ครอบครองโดยแบ่งเป็นลักษณะใหญ่ๆได้9แบบคือ 1. แบบธรรมดาโทรศัพท์แมลงโทรสารมีลักษณะคล้ายโทรศัพท์ตั้งโต๊ะเป็นแบบที่มีใช้กันทั่วไปมีขนาดใหญ่ใช้ส่งสัญญาณได้ทั่วโลกแทนโทรศัพท์ทางไกลและแฟกซ์ 2. แบบพกพาเบบี้แมลงโทรสารมีลักษณะคล้ายโทรศัพท์มือถือเป็นแบบขนาดเล็กใช้ในระยะใกล้หรือใช้เป็นลำโพงขยายเสียง 3. แมลงโทรสารดำมีลักษณะเป็นแมลงโทรสารสีดำขนาดเล็กใช้ในการดักฟังการสนทนาระหว่างโจรสลัดมีใช้เฉพาะในพวกทหารเรือหายากมากและมีราคาที่แพง
プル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 。
もしもーし。
プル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 。
あれ？もしもーし。
プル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 。
ん？
4. แมลงโทรสารทองคำมีลักษณะเป็นสีทองทั้งตัวและเป็นชนิดพิเศษที่มีเฉพาะระดับพลเรือเอกโดยจะมีปุ่มด้านบนใช้กดใช้ในการเรียกกองกำลังพิเศษในยุทธการบัตเตอร์คอนั่นเอง
なんなら試しに押してみるか。今ここで。
考古学の品を払う。その全てを標的とする。
5. แมลงโทรสารเงินมีลักษณะเป็นแมลงโทรสารขนาดใหญ่มีหนวดเคราและดูแก่มากใช้ในการรับคำสั่งจากแมลงโทรสารทองคำอยู่ที่ศูนย์บัญชาการใหญ่กองทัพเรือ 6. กล้องวงจรปิดแมลงโทรสารมี2ตัวต้องใช้ดูโอกันมีลักษณะเป็นแมลงโทรสาร2ตัวโดยตัวหนึ่งใช้ติดกับผนังคล้ายกล้องวงจรปิดเพื่อส่งสัญญาณภาพไปให้อีกตัวใช้รับส่งสัญญาณเพื่อใช้ในการจับภาพนักโทษในคุกอิมเพลดาวและใช้เป็นกล้องวิดีโอได้อีกด้วย 7. กล้องโทรทัศน์แมลงโทรสารมี2ตัวเป็นแบบคู่หูดูโอกันมีลักษณะคล้ายแมลงโทรสารกล้องวงจรปิดแต่ชนิดนี้ใช้ในการเผยแพร่โทรทัศน์รับภาพและส่งสัญญาณบนจอขนาดใหญ่ระยะใกล้
誰だ？
大海賊道家のバギー船長では。
確かにそれは俺だが、俺が伝説の海賊って。
8. กล้องตรวจจับแมลงโทรสารเคลื่อนที่ มีลักษณะเป็นแมลงโทรสารเคลื่อนที่ขนาดใหญ่ของชิกิมีไว้เพื่อใช้สำรวจบริเวณรอบๆในระยะกว้างมากและสามารถซูมภาพจะใกล้จะไกลก็ได้อีกด้วย 9. แมลงโทรสารขาวมีลักษณะเป็นแมลงโทรสารสีขาวขนาดต่างๆที่สามารถส่งคลื่นเสียงรบกวนป้องกันการดักฟังของแมลงโทรสารดำของทหารเรือได้ด้วยซึ่งกองทัพปฏิวัตินำโดยมังกี้ดีดราก้อนได้เลี้ยงไว้เพียบเลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับ9แมลงโทรสารที่นำมาฝากกันในวันนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ตรุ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 แกลก
ฮัลโหล
เฮ้ย
เฮ้ยแก บิ๊กมัมใช่ป่ะ
เฮ้ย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 
เป็นใคร
ฉันคือมังกี้ดีลูฟี่คนที่จะเป็นราชาโจรสลัด
มังกี้ดีลูฟี่ ฉันจะจำแกไว้ จงมา ที่นิวเวิลด์ซะ
เออรอได้เลย ฉันอยากมีเรื่องกับแกอยู่เหมือนกัน